สวัสดีครับผมเนี่ยมาต่อกันนะฮะ abyss ชั้น8นะชั้น8ชั้น8ชั้น8เอาจริงๆไม่เท่าไหร่นะ มันจะยากอยู่ห้อง2มันไม่ยากหรอกไม่ใช้เวลานานเฉยๆ อ่ะมาดูกระแสผิดปกตินะฮะก็คือถ้าต่ำกว่า60เนี่ยเราจะตีแรงขึ้นแล้วพลังป้องกันเพิ่มขึ้น50นะฮะ เลือดต่ำกว่า45เพิ่มความเร็วกับ ความเร็วโจมตีกับความเร็วเคลื่อนที่นะ30 เปอร์ต่ำกว่า30อัตราคินะเพิ่มขึ้นแล้วก็ความแรงคิเพิ่มขึ้น40มาดูม่อนนะ ม่อนข้างล่างนะข้างล่างเป็นธาตุไฟนะต้องใช้ธาตุน้ำนะ ข้างบนเป็นน้ำกับน้ำแข็งอันนี้อาจจะติดแข็งนิดนึงติดแข็งเยอะหน่อยฮะติดแข็งเยอะหน่อยอาจจะต้องใช้น้ำแข็ง2หรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะน้ำแข็ง2ไม่ต้องเป็นไฟ2ป่ะถึงจะลดการติดแข็ง แต่ถ้าไม่มีก็คงไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็เอาไปลดเกาะน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยนะเป็นสายฟ้าก็ได้น้ำแข็งก็ได้นะฮะ ต่อมามีโกเลมกับลูกกระจอกข้างล่างเน้นไฟฮะก็เป็นจัดเป็นธาตุน้ำห้อง3เป็นบอสน้ำแข็งกับไฟ น้ำแข็งก็แปลว่าต้องมีตัวไฟไปละลายเกาะโอเค มาข้างล่างจัดง่ายนะข้างล่าง ประมาณนี้ ข้างบนเคยฉิง damage หลัก ที่2น่าจะได้ปะไฟ2กันลดแข็งน้อยลงประมาณนี้ ข้างล่าง ดาบใหญ่ โอเคผมจัดประมาณนี้ข้างล่างนะที่จริงมันใช้แค่น้ำกับบาบาร่าไปฮิวแค่นั้น น่าจะใช่นะ โอเคไป มีอะไรเพิ่มความเร็ว การโจมตีตัวละครเพิ่มขึ้น20โจมตีจุดอ่อน จุดอ่อนไปนะ ไม่รู้จะตีเร็วไปไหนไหม <laughs> เพราะว่าตัวเรามันก็ตีเร็วอยู่แล้ว โอ้เปิดมาก็ติดแข็งแล้วอ่ะ อาจจะต้องแค่ฆ่าตัวน้ำก่อนปะเฮ้ยแต่อาจจะต้องเอาจริงๆฆ่าตัวไหนก็ได้เพราะว่า ถ้ามันไม่มีตัวหนึ่งเราก็ไม่ติดแข็งวะ ไม่มีตัวน้ำแล้วก็ ไม่มีตัวน้ำแข็งเราก็ไม่ติดแข็งเนี่ย แต่ถ้าไม่มีตัวน้ำ <laughs> เราก็ไม่ติดแข็งเหมือนกันนะ ฉะนั้นฆ่าสักตัวใจเย็นโอ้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 แข็ง รำคาญมากไอ้ฟองน้ำเนี่ย โอเค โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะคือถ้าไปอยู่ใกล้เหรออยู่ใกล้มันจะเป็นฟอง เรียบร้อย overload สักนิด overload สักนิด โอ้โห skill recharge จัด โอเค ห้องครึ่งล่างนี่ไม่น่าจะมีอะไรสักเท่าไหร่ครึ่งล่างมันเป็นไฟ
運命水面。これが運命です。
อันติไป เฮ้ยเดี๋ยวผมเกลียดบาบาร่าตรงมันมุดน้ำมากเลยเอาจริง ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย โอ้มันมากันแล้วมันมากันแล้ว โอ้ยมึงจะมุดไปไหนเนี่ย
運命の虚
control ยากกว่าบาบาร่าแม่ง โอเคล่วงแล้วล่วงแล้ว ฮิวก่อนเลยเดี๋ยวตาย
運命には逆らいません。水中玄関。
มัน นะสำหรับผมบาบาร่าแม่ง control ยากมากเดี๋ยวมุด พุ่งแล้วมุดพุ่งแล้วมุดอยู่นั่น โอเค นะห้องสองนะ ห้องสองจริงๆเราสามารถ ไอ้นี่ได้นะยิงจุดอ่อน เอาธนูยิงจุดอ่อนได้
頼んだわよ。
ไอ้เหี้ยฉันไม่เสร็จโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
負けたくないわ。
ปล่อยมาดิ อันติหลบไปดิ
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
นี่ไง มันจะตบโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
陣営のごとく。
我が剣よ、影に従え。
ลดไปดิลบไปดิ
牽引全票。
ลบได้เว้ย
行け。
เฮ้ยโอ้โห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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
たまたまよ。やっ、
เฮ้ย
行こうよ。瞬く間に。健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
เออ
ヨーマン
มีตัวโลกมีตัวโลกโอ้ยไอตัวอื่นก็น่ารำคาญเหมือนกันแล้วเนี่ย
行こうよ。
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
逃がさない。
剣を入れよ。
行こうよ。
ตายได้แล้วมึงอ่ะเออตายได้แล้วเหลือไว้ทำไมว่าเลือดแค่นี้
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
เฮ้ย
行こうよ。
救急如律おとなしく捕まれ。
โอเค บอสตายแล้วนะ เรียบร้อย คือแค่ห้องแรกก็ใช้เวลาโคตรเยอะไปแล้ว ห้องสองอีก
準備できたかな。元気出して
โอ้ยไวเกิน
運命が水面に映るのです。これが運命
อันติไป ไอตัวโกเลมนี่มันจะโดนแบบเป็น damage เวทแรงนะฮะแรงกว่า damage กายภาพ
運命が水面に。
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปตีจุดอ่อนดีกว่านะฮะเอาแบบเอาธนูมายิงตีจุดอ่อนอะไรเงี้ย
運命よ、ここにいでよ。
ไม่
しつこいです。
ไม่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 
離れてください。
โอ้
水中玄関。
運命よ、ここにいでよ。
มันตีแต่แบบ มันเล็งแต่ตีโกเลมวะ
運命の虚栄。準備できたかな？
โว้ย
運命よ、水面に映るのです。運命には逆らいません。
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเข้าไปทำไมเนี่ยเข้าไปทำไมเนี่ย โอ้ย
騎士団に
โอ้ยพลาดพลาดพลาดโคตร
恥を。
โคตรพลาด โนเอลตายห่าไปเลยตายแบบยังไม่ได้เอากูมาแล้วแบบไม่ได้ใช้กูแล้วก็ตายเลย ทำไมตายยากตายเย็นแล้วล่ะ ตายยากตายเย็นแล้วล่ะ
運命よ、ここにいでよ。
ไป ตาย เออ โหแม่งคือแบบ damage มันต้องจัดกว่านี้มันถึงจะได้7 นาที7 นาทีมันก็นะมันก็ไวไป damage ต้องสุดขนาดไหนถึงจะได้7 นาที ต่อมาเป็นห้องบอสนะฮะ อันนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวกายภาพคือก็ไม่ได้ตีกายภาพสักเท่าไหร่ต้อง แต่ก็มี damage อันเดียว เอาละครับผม ulti ไปแล้วโยนหนีไป
熱々でしょ。
รถเกาะรถเกาะไปรถเกาะไป โอเคล่วงมาดิ
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
เออนี่ไงกายภาพกายภาพกายภาพที่มึงให้มา ไอ้เหี้ยหมด หมดก๊อก โว้ย
急がないと。やー、
ว้า
急がないと。瞬く間に。
もう逃げ道はないよ。ついて。
ล่วงไหมล่วงไหมยังไม่ล่วง
沸騰したよ。
เฮ้ยแอมเบอร์ ขอโทษ
今回は
แอมเบอร์กูขอโทษ
負けだよ。
เฮ้ยสลับมาตอนมันกระทืบพอดี
我が剣よ、影に従え。
痛い。
ว้าย
瞬く間に。
โอเค โอ้ยไอ้นี่ก็ไม่มี
ゴバー。
พลังงานไม่ค่อยจะพอนะ overload ปะ ที่จริงมันควรจะแตกไปนะ ถ้าพลังงานพอมันน่าจะแตกไปแล้วนะ
たまたまよ。
เบอร์กูก็ตายละอะไรไม่นะเพื่อน
それ、沸騰したよ。
โอเค เรียบร้อยหมดเวรหมดกรรม <laughs> อัมเบอร์ตายแบบ <laughs> ห้องนั้นอัมเบอร์ตายห้องนี้โนเอลก็แบบตายแบบไร้ประโยชน์มาก มา
ミュージック。
มา โอเค
運命の今日。
ยิงโอ้ damage น้อยชิบหาย <laughs> damage โคตรน้อย โอ้ย
痛い。元気出してよ。
เอาไว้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  เอาไว้
運命に逆らえません。水中原岩。
อันติไปดิ มันไม่แตกว่ะ เฮ้ยอันติไม่แตกไม่มีตัวต่ออันติ
運命の虚栄。
เดี๋ยวยิงทีละร้อยแล้วเมื่อไหร่มันจะตาย
ミュージックスタ準備できたかな？水中原岩。これが運命です。
ไอ้เหี้ยออกมาตายอีกแล้วโอ้โห จบเลย จังหวะนรกที่ไป <laughs> ไม่นะไม่นะไม่เออล่วงมา
えい、バーバラ。
เดี๋ยวนะกูโดนไฟเผาไปเรื่อยๆเลยเนี่ย โอ้ย damage มันช้าว่ะช้าโคตรเลยอ่ะ
元気出してよ。運命よ、水面に映るのです。
โอเค
これが運命です。
โอ้โหทำไมมึงไม่ยิงตรงหัวมันวะ <laughs> ไปยิงตัวมันทำไมวะ ตายเฮ้อะตายเฮ้อะเอาจริงตายเฮ้อะ อ่ะอีกทีนึง
運命には逆らいません。
ใช้แล้วใช้อีกบอสตัวเดียวใช้อันตี4 รอบ5 รอบ
元気だ。嫌だ。
เอา
運命よ、水面。
ไม่ลดเลยไม่ลดเลย ไม่เล็งหัวมันนะไม่เล็งหัวมันแล้วโอ้ยเนาะ
水中原画。
ตายแม่งไปทั้งอย่างนี้แหละ
ミュージックスタート。嫌だ。
ตายไปทั้งอย่างนี้แหละไป
運命よ、水面に映るのです。
เรียบร้อย โอเคประมาณนี้นะข้างล่างก็ ครึ่งล่างเนี่ยใช้ไฟแบกนะเอ้ยใช้น้ำแบก อ่ะ ดันก้าวเอาไว้ก่อนนะกัน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับรีบๆลงกันหน้ามันจะดีแล้ว